มาตามนัดแต่ว่าผิดคาดเล็กน้อยสำหรับ Toyota Yaris ใหม่นะครับ ก็มีการคาดการณ์กันว่าหลังจาก Toyota Yaris Ativ ตัวถังซีดานเปิดตัวตั้งแต่ไตรมาส สาม ปีที่แล้ว ปีนี้ตัวถังแฮชแบ็กจะเปิดตัว Model Change ตามมา แต่ถึงเวลาจริงๆ ไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ Toyota Motor ประเทศไทยยังใช้พื้นฐานการพัฒนาจาก Toyota Yaris Hatchback รุ่นเดิมอยู่ แต่ก็มีการแต่งหน้าทาปากครับ ปรับเพิ่มออปชั่น และก็สีสันในหลาย ๆ ส่วนอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับ Toyota Yaris Ativ ตัวถังซีดานที่เปิดตัวปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าได้การตอบรับที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ ก็ยอดขายต่อเดือนเนี่ยครับเบ่งไปได้ถึงเดือนละ สี่พัน กว่าคันเลยครับ เป็นเจ้าตลาด Eco Car ตัวถังซีดานอย่างไม่ต้องสงสัย ใครจองรถวันนี้ตอนนี้ยังต้องรออีกอย่างต่ำ สองถึงสาม เดือนนะครับ ก็เป็นเรื่องของกำลังการผลิตด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของการพัฒนา Product ใหม่ที่ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ เน้นเรื่องฟังก์ชัน เน้นเรื่องความคุ้มค่า Toyota Yaris Ativ มาดีจริง ๆ แต่ปีนี้ประเดิมศักราชใหม่ด้วย Yaris ตัวถัง Hatchback ที่พัฒนาบนโครงสร้างเดิม แพลตฟอร์มเดิมอย่างที่ผมเรียนไป แต่การปรับเปลี่ยนครั้งนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยครับ ดูอย่างที่เราเห็นคันนี้เป็นรุ่นท็อป เรื่องของรุ่นย่อย เรื่องของชื่อรุ่นย่อย มีการปรับเปลี่ยนพอสมควร จากแต่เดิมเนี่ยตัวเริ่มต้นเนี่ยจะใช้ชื่อรุ่นว่า Entry แต่คราวนี้ตัว Entry เปลี่ยนชื่อมาเป็น Sport ชื่อต่างๆของ Yaris Hatchback ครับ ก็ไปสอดคล้องกับตัว Yaris Sedan นั่นเอง ตัวนี้รุ่นท็อป Premium S นะฮะ แล้วก็ราคานี่blank ไว้ยังไม่บอก เพราะตอนเรารีวิวนี่ยังไม่เปิดเผยราคา แต่สเปคต่างๆ อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ สีตัวถังใหม่เขาเรียกว่าสีเทา Cement Grey นะฮะ หรือว่าภาษาชาวบ้านตอนนี้เขาเรียกว่าสีเทานมนะฮะ เป็นสีใหม่สีนี้มาครั้งแรกกับ Toyota Yaris เลยนะฮะ แล้วก็มีหลังคาดำตามสมัยนิยมด้วย สิ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนของ Yaris Hatchback เลยคือชิ้นงานด้านหน้านะครับ ตั้งแต่ชุดโคมไฟ กระจังหน้ากันชนหน้านะฮะตัวด้านล่างนี่เป็นสีดำด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ไฟ แอล อี ดี ควบคุมลำแสงด้วยโปรเจคเตอร์เลนส์อันนี้ให้มาเป็นมาตรฐานทุกรุ่นย่อยนะครับ ชิ้นนี้ใหม่ชิ้นนี้ใหม่นะครับ หน้าตานี่ก็ออกไปทาง Toyota จี อาร์ Yaris ตัวแรงของเขาเลยนะครับ นี่ชิ้นฝากระโปรง ฝากระโปรงนี่ผมเชื่อว่ายังเป็นยังเป็นชิ้นเดิมอยู่นะ แต่สิ่งที่ต่างไปนี่ตั้งแต่ด้านหน้านี่เลย เช่นเดียวกับล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วลายใหม่นะครับ แล้วทุกรุ่นย่อยทั้ง สี่ รุ่นย่อยเนี่ยเป็นล้ออัลลอยลายเดียวกัน ประกบยางดันลอปนะครับ Anna Safe Series หนึ่งแปดห้า ห้าสิบ อาร์ สิบห้า นะตัวนี้มาสีสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ คือด้านหน้าเปลี่ยนใหม่แตกต่างจากรุ่นเดิมชัดเจน แต่ด้านท้ายนี่ต้องบอกว่าปรับเปลี่ยนน้อยกว่า ตัวชุดโคมไฟแล้วก็รายละเอียดเนี่ยยังเป็นพิมพ์เดิมอยู่ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปเป็นชายด้านล่างตรงนี้ครับ มี diffuser เข้ามานะครับ ตัวกันชนตรงนี้ที่เปลี่ยนไปนะฮะ แล้วก็ด้านบนนะครับ เฉพาะรุ่นท็อป Premium S ได้สปอยเลอร์หลังคาตัวนี้มา แล้วก็ชุดตกแต่งด้านข้าง เพิ่มความเฟี้ยวฟ้าว เพิ่มความโดดเด่น แล้วก็แน่นอนครับ ความอเนกประสงค์ของรถตัวถังแฮชแบ็กก็คือพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะฮะ แล้วก็สามารถพับเบาะลงไปได้นี่เพิ่มความจุในการเก็บสัมภาระด้านท้ายนี่พับเบาะลงไปแบบนี้ครับ ก็สามารถใส่ของชิ้นใหญ่ ๆ ได้จากฝาเปิดเต็มๆแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่ต่างจากรถตัวถังซีดานนั่นเอง ก่อนจะปิดครับ เกือบลืมเขาให้ตัวแผ่นปิดสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมาให้ด้วย เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะเดี๋ยวเก็บคืนเขาก่อนนะ อ้าวเข้ายังไงแล้วเนี่ย อ่านี่ฮะ คันนี้นะครับรุ่น Premium S แล้วก็ตัวรองท็อป Premium เนี่ยให้กล้อง Around View Monitor มาด้วย สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน อันนี้ก็ช่วย Detect ช่วยตรวจจับเรื่องของความปลอดภัยทั้ง Pre-Collision System ช่วยเตือนช่วยเบรกก่อนการชนนะครับ แล้วก็ Blind Spot System นะครับ เตือนเมื่อวัตถุเข้ามาในมุมอับสายตา รวมถึงสิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็ Rear Cross Traffic Alert นะก็เวลาเราถอยรถเข้าเกียร์ R นะครับ ถ้ามีรถจะขับผ่านด้านหลังเรา ก็จะมีระบบเตือนเข้ามา รวมถึงเรื่องของ Lane Keeping เตือนให้รถอยู่ในช่องทางการวิ่งนะครับ ให้มาเฉพาะ สอง รุ่นท็อป Premium S ตัวนี้ แล้วก็ตัวรองท็อป Premium ครับ ก็ชุดไฟด้านท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม ก็เป็นแบบ แอล อี ดี นอกเหนือไปจากด้านหน้าที่ผมบอกนะครับ เป็น แอล อี ดี ควบคุมลำแสงด้วยโปรเจคเตอร์เลนส์แล้วก็ไฟ Daytime Running Light ก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน อ่ามาดูภายในกันบ้างครับ นี่เลยใหม่ๆ แล้วก็มาในเฉพาะรุ่นท็อป Premium S ก็คือเบาะแดงสลับดำนะครับ ก็วัสดุเนี่ยเป็นทั้งหนังแท้และก็หนังสังเคราะห์นะฮะสัมผัสประมาณนี้เลยครับ ก็เหมือน Yaris a t i v นะครับที่รุ่นท็อปเนี่ยเป็นตัวแดงสลับดำเหมือนกันนะฮะส่วนหน้าจอกลางอันนี้ก็เป็นสิ่งใหม่ขึ้นมา เฉพาะ สอง ตัวท็อปข้างบนนะครับ Premium S กับ Premium เนี่ยจะได้หน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้ว ส่วนรุ่นรองลงมารุ่น Smart เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว แล้วก็รุ่นเริ่มต้นรุ่นสปอร์ตเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็มีการ cosmetic เล็กน้อยนะครับ พวก trim พวกชิ้นงานต่างๆ ตัวคันเกียร์นะครับยังเป็นการเปลี่ยนเกียร์แบบขั้นบันไดอยู่ P R N D มี S แล้วก็มี B ด้วย ช่องวางแก้วน้ำเล็กๆ ตรงนี้นะครับ งานเก็บเรียบร้อยตามสไตล์ Toyota นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ หุ้มหนังเดินได้ด้วยตะเข็บสีเทาเหมือนกันนะฮะ สอดคล้องกันไปทั้งเบาะทั้งพวงมาลัย แผงประตูด้านข้างแบบ soft top นะเป็นหนังสีแดง มีวัสดุ glossy สีดำตรงนี้ครับ แผงประตูด้านข้าง ก็ถ้าเมื่อก่อนเราบอกว่า Eco Car เนี่ยอาจจะใช้วัสดุดู look cheap แต่สำหรับ Toyota Yaris Hatchback คันนี้ ผมว่าวัสดุโอเคเลยนะฮะ ชิ้นงานต่างๆ การเก็บนี่ประณีตทีเดียวมาพร้อมกับฟังก์ชันเต็มๆแบบนี้เลย แล้วก็นี่ตัวท็อปให้นี่มาด้วยครับ กล้องมองหน้ารถ อันนี้เป็นกล้องคนละตัวกับ Around View Monitor นะฮะที่มีกล้อง detect วัตถุด้านหน้า แล้วก็กล้องรอบคัน แต่นี้เป็นกล้องเหมือนที่เราซื้อทั่วไปนะฮะตรวจจับสภาพการจราจร แล้วก็บันทึกการจราจรด้านหน้า เดี๋ยวนี้ Toyota ก็ใส่มาให้นะฮะเฉพาะรุ่นท็อปๆแล้วรถยุคใหม่สมัยนี้ครับผู้คนให้ความสำคัญกับการชาร์จมือถือชาร์จ gadget เพื่อเติมพลังงานไฟฟ้านะครับคันนี้ก็ให้มาพอสมควรนะฮะให้มาเท่าที่พอจะปรับได้ เพราะว่าอ้างอิงมาจากรถโมเดลเก่านะครับคืออย่างด้านหน้าเนี่ยถ้าจะชาร์จเนี่ยก็มี ยู เอส บี เอ อยู่ตรงหน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้วตรงนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็มีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ตรงนี้นะครับตรงเบรกมือ แต่ Toyota เขาก็เพิ่มเข้ามาครับ ยู เอส บี ซี ให้ สอง จุดสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แต่เรื่องของการเชื่อมต่อความบันเทิงโดยบลูทูธเนี่ยยังทำได้อยู่เป็นปกตินะครับ รองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay มาดูใต้ฝากระโปรงหน้ากันบ้าง ก็ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ สาม เอ็น อาร์ เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual วี วี ที ไอ นะครับ แปรผันทั้งฝั่ง ไอ ดี แล้วก็ฝั่ง ไอ เสียนะครับ เรื่องของวาล์วก็บล็อกนี้นะครับ ประสิทธิผล เก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตรนะฮะส่งกำลังลงสู่ล้อคู่หน้าด้วยเกียร์ ซี วี ที นะก็ตัวประสิทธิผลของเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยโตโยต้ายืนยันว่าไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะฮะแต่ว่าวันนี้ครับเรามาถึง Toyota Alive ทั้งทีนะฮะเดี๋ยวต้องขออนุญาตไปทดลองขับกันหน่อยนะครับสำหรับ Toyota Yaris Hatchback Minorchange รุ่นนี้ครับ ไปกันครับ Toyota Yaris Minorchange นะครับก็เพิ่มระบบความปลอดภัยมารอบคันเลยอ่ะนี่ครับเขาโชว์เรื่องของระบบ Rear Cross Traffic Alert นะครับ Toyota Corolla Cross ขับผ่านไป ผมเข้าเกียร์ถอยหลังอยู่นะฮะกล้องตรวจจับได้ว่ามีรถกำลังจะผ่านอยู่ก็มีสัญญาณเตือนมาครับว่าให้เราระมัดระวังอย่าเพิ่งถอยนะอะไรอย่างนี้ ตัวหน้าจอแสดงผลใหม่เนี่ยนะครับขนาด เก้า นิ้วก็สะท้อนภาพออกมาชัดเจนดีทีเดียวนะครับคือรถขับผ่านเราก็เห็นด้วย แล้วก็มีสัญญาณตรวจนะครับช่วยตรวจสอบแทนเราด้วยนะครับอ่านี่มาอีกคันแล้วเตือนแล้วฮะนี่ตัว จี อาร์ ด้วยนะฮะตัว Cross มาทีนี้ถอยจริงๆแล้วครับไม่ได้มาอีกแล้ว
ยังมาอยู่นี่ครับแต่ มันจะเตือนที่ด้านกระจกด้านข้างด้วยครับ
อ๋อนี่ฮะ
ใช่ครับโอเคครับ
detect รอบคันจริงๆครับ นี่ครับ Toyota เขาก็จัด session ให้ทดลองขับ Toyota Yaris Hatchback Minorchange แบบพอหอมปากหอมคอที่ออฟฟิศใหญ่ของเขานี่นะครับ Toyota Alive บางนา ก็จัดด่านทดสอบมาตรฐานนะครับ ทั้งเรื่องของถนนเปียก เรื่องของสลาล่อมโค้งยาวทดสอบช่วงล่างนะครับ อย่างที่เรียนโดยสเปคขับเคลื่อนเนี่ยตัว Yaris Minorchange เนี่ยไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะฮะก็ใช้เครื่องยนต์เดิมนะครับ สาม เอ็น อาร์ เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร เอ็น เอ ก็สมรรถนะไม่ได้ถึงกับจี๊ดจ๊าดมากนะครับ เก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ ซี วี ที นะครับ เกียร์อัตโนมัติอัตราทดแปรผันต่อเนื่องลงสู่ล้อคู่หน้าเนี่ย คือความจี๊ดจ๊าดอาจจะไม่ใช่ความโดดเด่นของ Yaris Minorchange คันนี้นะถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับ แต่ถ้าขับรวมๆความคล่องตัวขับขี่ในเมืองผมว่าเหลือเฟือ ที่สำคัญคือได้เรื่องอัตราบริโภคน้ำมัน ขับสบายๆนะครับ ต้องมี สิบสี่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร เท้านิ่งๆนี่เกิน สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรแน่นอนนะครับ วิ่งทางไกลสบาย วิ่งในเมืองก็ไม่ขี้เหร่นะครับ อัตราทดเฟืองท้ายเขานี่ ห้าจุดหก กว่าๆ ฉะนั้นออกตัวนี่ทันอกทันใจแน่นอน แต่สิ่งที่ประหลาดใจนะครับ หลังจากไม่ได้ขับ Toyota Yaris Hatchback มาหลายปีนะพวงมาลัยนี่ค่อนข้าง firm ช่วงล่างค่อนข้างนิ่งนะครับ เอาละเราขับในสนามแบบปิดแบบนี้ ถนนเรียบๆยางใหม่ๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ใช้ล้ออลอยขนาด สิบห้า นิ้ว การยึดเกาะถนนนี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหน้าตามาโฉบเฉี่ยวโหดๆแบบนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะไปเปลี่ยนล้ออลอยลายใหม่ หรือว่าเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะ ถ้าไปขอบ สิบเจ็ด เปลี่ยนยางให้กริปกว่านี้ โอ้โห รถยิ่งยิ่งหนึบแน่นกว่านี้อีก แต่เป็นว่าตัวที่ติดมาเป็นมาตรฐานกับรถเนี่ย ก็ถือว่าพอใช้ได้ระดับหนึ่งเนี่ยโรงงานเขาก็จัดมาให้แบบพอดีพอดีปานกลางนะฮะ กับราคาขนาดนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนนะ ราคาอาจจะไม่ได้ขึ้นมากมาย เมื่อเทียบกับตัวก่อน Minor Change เนี่ยครับ เต็มที่ก็ขึ้น หมื่นสองหมื่น เดี๋ยวมาลองดูกัน เพราะยังไงเนี่ยเขาก็มี Toyota Yaris Ativ ตัวซีดานเนี่ยกำหนดเพดานราคาเอาไว้อยู่ เช่นเดียวกับราคาของคู่แข่ง Eco Car นะครับ แต่นั่นแหละครับในภาพรวมถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับ เรื่องของการควบคุมพวงมาลัยนี่ค่อนข้าง firm หนึบแน่นใช้ได้ไม่เบาโหวงเหวง ช่วงล่างเนี่ยเมื่อสักครู่เราผ่านเนินเล็กๆนะครับคูขาคูขาเนี่ยก็ซับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้ดี ก็ถือว่าน่าชื่นชมนะครับ กับการที่ไม่ใช่รถที่พัฒนาใหม่หมดทั้งคัน หรือไม่ได้ใช้แพลตฟอร์มใหม่เหมือน Toyota Yaris Ativ Sedan นะครับ นั่นเขาขยับไปในกลุ่ม ที เอ็น จี เอ หรือว่า ดี เอ็น จี เอ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ก็พัฒนาโดย Engineering ของ Daihatsu เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตัว Ativ เนี่ย ก็ผลประกอบการดีนะครับ สมรรถนะความคุ้มค่าก็สะท้อนออกมาเป็นยอดขายอย่างที่เห็นเป็นอันดับหนึ่งในตลาด Eco Car ซีดาน ส่วนคันนี้ก็มาเสริมคู่กันนะครับ ขายคู่กันไปแม้ยังเป็นโมเดลเก่าอยู่นะมีการ cosmetic เพิ่มเติมเข้ามาภายนอกภายในอย่างที่ผมไล่เลียงให้ดูนะครับ แต่สมรรถนะการขับขี่นี้ต้องบอกว่าเหลือเฟือนะครับ ขณะที่เบรกเนี่ยเป็นหน้าดิสหลังดรัม อันนี้ก็แตกต่างจาก Yaris Ativ ซีดานอีก ที่เขาให้เป็นดิสเบรกสี่ล้อทุกรุ่นย่อยนะครับ คือเรื่องความคุ้มค่านี่ต้อง Yaris Ativ จัดเต็มแน่นอนนะ แต่คันนี้ได้ความโฉบเฉี่ยวเข้ามา การขับขี่นี่ก็ถือว่าตอบสนองได้ดีนะฮะ แต่คันนี้ได้เรื่องของความโฉบเฉี่ยวสไตล์แฮชแบ็ก การขับรวมๆเนี่ยถือว่าไม่แย่เลยไม่แย่เลยเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด